สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะมีแนวทางมาฝากสำหรับใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะ เดี๋ยวมาชมคลิปของจ๋าแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเนาะสำหรับนะคะตัวจ๋าเองนะคะมีแนวทางตัวเลขที่แบบว่า เหมือนเหมือนความเชื่อของคนโบราณเนาะก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆเผื่อว่าเอาไปจับดูลอตเตอรี่แล้วจะได้โชคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวอ่าสองตัวล่างเนาะสองตัวท้ายแล้วก็สามตัวนะคะ อาจเผลอๆอาจจะได้โชคแบบรางวัลที่หนึ่งก็ได้เพราะว่าอ่า มัน เขาบอกว่ามันมันจะเป็นโชคเหมือนกันนะคะ แล้วนะคะทำไมจ๋าถึงบอกว่าเลขนี้อาจจะเป็นโชคนะคะจ๋าก็มีตัวเลขมาประกอบให้ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่าเพราะว่าคนโบราณเนาะคนโบราณเขาจะบอกว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ย อ่าตัวเลขแบบนี้นะคะ มันจะแบบว่าเหมือนกับ เออจะมาให้โชคอ่ะมันจะเป็นตัวเลขที่ให้โชคเนาะเดี๋ยวมาดูนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าอ่าจ๋า มีเลขไหนที่มาให้เพื่อนๆอ่ะเอาไปลุ้นนะคะ อ่ะมาเริ่มกันนะคะ ก็คือว่าอย่างนี้นะคะ ก็ตามที่จ๋าได้ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นนะคะ ที่ว่าอ่าน้องไซนะคะไซบีเรียคือเป็นหมาที่บ้านจ๋าเองเนาะคลอดลูกนะคะ ได้นะคะ ทั้งหมดเลยอ่ะเจ็ดตัวนะคะ ได้ทั้งหมดเจ็ดตัวอ่ะโอ้ยกนิ้วผิดเจ็ดตัวนะคะ ซึ่งก็มีทั้งผู้ทั้งเมียเลยนะคะ แล้ว เอฟ ซี บางท่านบอกว่าเออขายไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ขอเวลาหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะแจ้งนะคะ ก็คือว่าอ่า มันมันมันเหมือนกับว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นแล้วค่ะเนี่ยเขาบอกว่าหลักการของคนโบราณใช่ไหมคะ ให้นะคะให้เอาอ่าจำนวน น้องหมานะคะอ่า มา แบบว่าน้องหมามีทั้งหมดสี่ขา อันเนี้ยสี่ตายตัวใช่ไหมสี่ตายตัว แล้วน้องหมาที่คลอดมาทั้งหมดอ่ะเจ็ดตัวนะคะ ให้เอามา รวมกัน แล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคนะคะ อันเนี้ยก็เลยอยากเอาฝากเพื่อนๆนะคะ เผื่อว่าจะมีโชคร่วมกันใช่ไหม คือทั้งหมดนะคะ ตัวเลขทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่ตัวเลขสิเนาะ น้องนะคะ น้องไซทั้งหมดนะคะคลอดออกมาทั้งหมดเจ็ดตัว มีขาทั้งหมดสี่ขา ไม่ใช่เอาเจ็ดคูณสี่นะ เอาแค่ว่าหมาหมาน่ะมีสี่ขาแค่นั้น แล้วเอาทั้งหมดเจ็ดตัวมารวมก็กลายเป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ อันนี้ก็คือว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเอาไปเสี่ยงโชค แล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือทะเบียนบ้านที่น้องหมาคลอดนะคะ ก็ ทะเบียนบ้านหนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหกหมู่แปดนะคะ เอามารวมเลยนะคะหนึ่งเก้าหกแปดอ่ะให้เพื่อนๆตัดเล่นหนึ่งเก้า หก นะคะหนึ่งเก้าหก เก้าหกแปดนะคะสองตัวหนึ่งเก้าหกเก้าแล้วก็อ่าหนึ่งเก้าเก้าหกแล้วก็หกแปดนะคะอ่าอันเนี้ยก็เลยเอามาฝากแล้วคราวเนี้ย ให้เพื่อนๆมาฟังเรื่องราวนี้นะคะ มันจะเป็นอ่าเรื่องความฝันเรื่องราวความฝันเราให้เพื่อนๆน่ะ เอาไป สังเกตดูว่าที่น้องหมาจากบ้านจากคลอดใช่ไหมมันมาตรงกันด้วยนะคะคือเขาฝันนะคะว่าคนโบราณสมัยก่อนมาที่บ้านนะคะตัวเขาเองอะนะคะทำกับข้าวให้พวกเขาทานในฝันนะคะก็คือว่าก็คุยกันแบบสนุกสนานนะคะพูดคุยเหมือนคนรู้จักกันเลยนะคะแล้วคราวเนี้ยอ่าสักพักตัวคนฝันเองก็ได้ทอดกล้วยแขกให้ให้อ่าแขกอะทานในบ้านนะคะทานกัน แล้วในฝันนะคะได้ยินคนคนพูดอะก็นานแล้วที่ไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยคือในฝันเขาพูดบอกมาอย่างนี้เนาะบอกว่ามันนานแล้วเนาะที่เราไม่ได้เจอกันอ่าคนฝันเองนะคะตัวคนฝันเองก็ก็ได้แต่ยิ้มเนาะยิ้มแล้วคราวเนี้ยเขาก็พูดต่อนะคะอ่าในฝันอะ ก็คือคนสมัยโบราณอ่ะเขาก็พูดต่อว่ามันก็หกร้อยสี่สิบเจ็ดปีมาแล้วนะคะอ่าสุดท้ายก่อนที่เขาจะออกจากบ้านเขาให้คลายผ้าถุงสีแดงลวดลายสวยงามนะคะแล้วก็กางออกก็เห็นนะคะเป็นเลขตัวสีแดงอ่ะอ่าลอยขึ้นมาจากผ้านะคะลอยขึ้นมาเลยนั่นก็คือ ห้าสามห้า ห้าสามห้านะคะห้าสามห้า ศูนย์สองสาม หกแปด สี่เก้า เจ็ดแปดนะคะ บ้านเลขที่คนฝันนะคะสามเจ็ดสาม นะคะ อันเนี้ยที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะก็คือว่าตัวเลขที่เขาได้มาที่คนโบราณในฝันเอ่ยมานั่นก็คือหกร้อยสี่สิบเจ็ดปีมันมาตรงกับเลขจำนวนน้องไซนะคะที่เกิดนะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ใช่ไหม แล้วตัวเลขที่ตัวสีแดงที่ลอยขึ้นมาจากผ้ามันก็มีนะคะหกแปดแปดหกนะคะถ้าเป็นทะเบียนบ้านจ๋ามันตรงกันเดะเลยนะคะจ๋าก็เลยเอามาฝากส่วนนะคะอีกหนึ่งที่มานะคะนั่นก็คือเลขของอาจารย์ภูมิ เลขของอาจารย์ภูมิให้มาแปดเจ็ดห้า ห้าเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดแปดนะคะแล้วก็ห้าแปดอันนี้จะเป็นเลขของอาจารย์ภูมินะคะส่วนชุดปลดหนี้หวยรัฐบาลไทยนะคะให้มานะ สามสี่แปดหกเน้นๆเลยนะคะตัวเนี้ยเน้นๆนะสามสี่กับแปดหก สี่หกนะคะแล้วก็สองห้า สองหกเน้นๆเช่นกันนะคะอ่ะอันเนี้ยนะคะจ๋าก็เลยอยากฝากเพื่อนๆเอาไว้ไปลุ้นโชคดังนั้นนะคะดังนั้นเนาะ อ่ะวันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางตัวเลขเอามาฝากเนาะก็จะเป็นจำนวนน้องหมานะคะน้องหมาที่เกิดนะคะน้องไซเนาะ อ่ะ จำนวนเจ็ดตัวนะคะขามีสี่ขาก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะทะเบียนบ้านที่น้องเกิดนะคะหนึ่งเก้าหกหมู่แปดนะคะก็อ่าหนึ่งเก้าหกนะคะอันนี้จะแยกตัวเลขให้เลยหนึ่งเก้าหกนะคะแล้วก็ เก้าหกแปดนะสองตัวก็เป็นหนึ่งเก้าหกเก้าหกแปดนะคะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับน้องหมานะคะ แล้วค่ะเนี่ยอ่าตัวเลขที่คนฝันนะคะเองก็คือถ้าเป็นชุดสามตัวเนาะก็เป็นหกสี่เจ็ด ก็มาตรงกับเลขของจ๋าสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะก็ติดไว้ด้วยนิดนึงก็ยังดีนะคะนิดนึงเลยล่ะนะคะแล้วก็ตัวเลขสีแดงที่ลอยขึ้นจากผ้าเนาะก็ค่อนข้างที่จะหลายตัวหลายชุดใช่ไหมแต่ว่ามาชนกันนั่นก็คือหกแปดแปดหกนั่นเองนะคะมาชนกับเลขของจ๋าแล้วอีกหนึ่งชุดของอาจารย์ภูมิกับชุดปลดหนี้เนาะตัวตัวเราเองเนาะเราก็อยากปลดหนี้เหมือนกันก็ยังไงนะคะดูข้อมูลต้นฉบับอะไรไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเนาะ ก็มันมันก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ๋า confirm ไม่ได้ว่ามันต้องออกตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยจ๋าก็เลยเออเอามาฝากเพื่อนๆไว้เผื่อว่ามันอาจจะไปตรงใจอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะเออชอบเนาะอาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยที่เกาหลีที่ต่างประเทศทุกประเทศเลยจ๋าก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่รักจ๋าแล้วก็ติดตามจ๋าเนาะเลยมาเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะร่วมทำบุญกันนะคะก็คืออ่า เดี๋ยววันนี้พูดไปแล้วแหละเออไม่รู้ว่าจะมาให้โชคหรือเปล่าเนาะย่าเฒ่าแต่ว่าเดี๋ยวจ๋าจะพาไปดูธาตุนะเผื่อว่าเอ่อย่าเฒ่าจะมีตัวเลขอะไรให้ให้เราเห็นในธาตุเลยก็ได้เออสุดท้ายนี้นะคะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะขอให้เฮงๆทุกคนนะคะขอให้มีเงินเที่ยวสงกรานต์นี้ปีใหม่ไทยนะคะอ่ะยังไงนะคะขอให้รักจ๋านานๆนะอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ